สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เก้า เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มารับชมวัตถุมงคลหลวงปู่ทวด วัดปราสาทบุญญาวาสกรุงเทพมหานครกันครับ พระรุ่นนี้มีพระอาจารย์ทิม วัดช้างให้จังหวัดปัตตานี เป็นเจ้าพิธีจัดสร้าง ขึ้นเพื่อให้ประชาชน เช่าหาบูชาเพื่อหาทุนมาบูรณะวัด เนื่องจากช่วงนั้นวัดถูกไฟไหม้เสียหายจำนวนมาก พิธีพุทธาภิเษกใหญ่เมื่อวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหก พระที่จัดสร้างมีหลายพิมพ์ จำนวนสร้างมากพอสมควร วัตถุมงคลพิธีนี้ผสมมวลสารสำคัญ คือเนื้อว่านที่เหลือจากพระอาจารย์ทิม ท่านสร้างหลวงปู่ทวดรุ่นแรกๆของปีพศสองสี่เก้าเจ็ด อีกหนึ่งมวลสารที่สำคัญคือ มวลสารพระสมเด็จกรุบางขุนพรหมของปีพศสองพันห้าร้อย ได้นำมาผสมในพระรุ่นนี้เป็นจำนวนมากด้วยครับ พิธีปลุกเสกมีเกจิพระอาจารย์นั่งปลกร่วมพิธีปลุกเสกจำนวน สองร้อยสามสิบสี่ รูป เป็นพิธีใหญ่ครับ มีรายนามพระเกจิพอให้ได้ทราบกันพอสังเขปดังนี้ พระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ เจ้าตำนานปลุกเสกพระหลวงปู่ทวดในอดีต พศสองสี่เก้าเจ็ด ซึ่งในปัจจุบันเล่นหากันองค์ละหลายๆล้านครับ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์วัดสวนขัน เจ้าของตำนานปลุกเสกพระเหรียญรุ่นหนึ่งพิมพ์สองขอบ ปีพศสองสี่เก้าแปด ซึ่งปัจจุบันเล่นหากันที่องค์ละเป็นล้านครับ อีกหนึ่งพระเกจิคือหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีกรุงเทพมหานคร เจ้าตำนานปลุกเสกพระปิดตาเนื้อว่านในอดีต ซึ่งปัจจุบันเล่นหากันที่หลักหลายหลายแสนถึงล้านครับ อีกหนึ่งพระเกจิอาจารย์ คือหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ซึ่งล่ำลือกันว่าสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ทหารไทยที่มีวัตถุมงคลของท่านห้อยติดตัวออกรบ ถูกยิงแล้วไม่ตาย จนทหารต่างชาติ ต้องตกตะลึงกันไปตามๆกัน อีกหนึ่งตำนานเรื่องเล่า ว่าท่านเสกน้ำมนต์ ในขวดเปล่า จนน้ำมนต์เต็มขวด จนพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ ยังต้องเอ่ยปากชื่นชมเลยครับ มาชมองค์พระใกล้ๆกันนะครับ เนื้อเก่าแห้งถึงยุคครับ ตรงนี้จะเป็นรอยก้านธูป ซึ่งเสียบไว้เพื่อ ตอนที่นำพระออกจากพิมพ์นะครับ ในตำนาน เล่าไว้แบบนั้น นะครับจะเป็นรอยก้านธูป รูปสี่เหลี่ยม นี่คือองค์หลวงปู่ทวดพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับ ส่วนองค์นี้ก็ เป็นพระในพิธีเดียวกันนะครับ อันนี้เรียกว่าพิมพ์ ท่านสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ สมเด็จโต พรหมรังสี นะครับ กดด้วยมือนะครับด้านหลัง มวลสารไม่ต้องห่วงครับ มวลสารดี พิธีใหญ่ พระเกจิทั่วประเทศครับ พิธีใหญ่ เรื่องศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องพูดถึงครับ มีไว้บูชา สบายใจแน่ครับ พระคาถาบูชาหลวงปู่ทวด ให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา สาธุครับ